มาเบิงเรื่องของการแก้หนี้กันแน่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของหนี้นอกระบบที่มีนะคะ การมาลงทะเบียนและก็ซอยเรื่องของการไกล่เกลี่ยนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดตอนนี้ทางจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็ออกหน่วยบริการนะคะ รับเรื่องราวแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ โดยมีหน่วยงานที่ทำการปกครองนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ สำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สำนักงานแรงงานจังหวัด กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่นะคะ ร่วมออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนค่ะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกพระวินัยดี บ้านโคกพระหมู่ที่ 3 ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อบริการนะคะ รับเรื่องและก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำลูกหนี้ที่มีความประสงค์จะเสริมสร้างอาชีพกับประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบ ซึ่งก็เป็นการออกหน่วยบริการนะคะ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อที่จะประหยัดเวลาลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและก็รับฟังปัญหากับพี่น้องประชาชนในเทื่อนี้นำนะคะ โดยจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มีประชาชนมาลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ สะสมฮอดปัจจุบันก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ประกอบไปด้วยลูกหนี้ลงทะเบียนจำนวน 811 รายนะคะ จำนวนหนี้ 650 ราย ยอดรวมมูลหนี้นะคะ อยู่ที่ 58,896,282 บาท ส่วนผลการไกล่เกลี่ยหนี้สะสมนะคะ ก็คือหมายความว่ามีการเจรจา มีการไกล่เกลี่ยนะคะ ก็มีลูกหนี้ไกล่เกลี่ยสำเร็จจำนวน 193 ราย ยอดรวมมูลหนี้เดิมนะคะ ก่อนไกล่เกลี่ยก็อยู่ที่ 18,722,028 บาท ยอดรวมมูลหนี้ใหม่นะคะ หลังมีการไกล่เกลี่ยแล้วตอนนี้อยู่ที่ 17,033,728 บาท ยอดรวมมูลหนี้ลดลงนะคะ 1,688,300 บาท โดยจะมีการนะคะดำเนินการไกล่เกลี่ยนะคะหนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนแผนในระยะต่อไปทางจังหวัดมีการฟื้นฟูอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ลูกหนี้นะคะ ผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ย โดยจัดหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ จากธนาคารของรัฐ พร้อมกับการฝึกอบรมเสริมสร้างอาชีพ เสริมสร้างอาชีพใหม่ๆ จากหน่วยงานต่างๆ ในขณะที่ประชาชนนะคะ หากว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบ สามารถที่จะลงทะเบียนได้ทั้งทางระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์นะคะ debt.dopa.go.th นะคะ หรือว่าลงทะเบียนด้วยตัวเองที่ศาลากลางจังหวัด หรือว่าที่ทำการอำเภอทุกอำเภอได้ จะเบิดเขตแล้วนะคะ วันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ผู้ใดที่อยากจะไปลงนะคะ ก็ต้องรีบไปแล้วนะคะ